สรุปกันก่อน ถ้าเป็นช่วงเรื่องเส้นตรง ถ้าเกี่ยวกับข้องกับเส้นตรง หนึ่ง ก็จะถามหา ความชันของเส้นตรง จากสมการเส้นตรงนะ ความชันของเส้นตรง จากสมการ สมการเส้นตรงเส้นเดียว แต่ถ้ามันมีเส้นตรงอยู่สองเส้น เราก็ดูความชันของเส้นตรงสองเส้น ที่ขนานกัน แล้วก็มาอีกอันนึงก็จะเป็นความชันของเส้นตรงสองเส้น ที่ตั้งฉากกัน ดังนั้นถ้าสมมติว่าเรามีเส้นตรงเส้นที่หนึ่งนะ ความชันเท่ากับสอง ถ้ามันขนานกันเส้นตรงเส้นที่สองก็เท่ากับสองเหมือนกัน แต่ถ้าเส้นตรงสองเส้นตั้งฉากกัน ถ้าสมมติเรารู้เส้นที่หนึ่ง เส้นที่หนึ่งเท่ากับลบหนึ่งส่วนสี่ เอ่อครูเอาแบบเร็วๆเลย ถ้าสมมติอีกเส้นหนึ่งมันตั้งฉากกับเส้นตรงที่หนึ่งนะ ถ้ามันตั้งฉากกันนะ ความชันของเส้นตรงที่มันตั้งฉากกันก็คือกลับเครื่องหมายจากลบเป็นบวก กลับเศษส่วนหนึ่งส่วนสี่ก็กลายเป็นสี่ แบบนี้เอาแบบเร็วๆเนาะ ยังไม่สร้างสมการนั้นจริงๆอ่ะหัวข้ออันหนึ่งมันจะเป็นเรื่องของ บางทีก็จะเป็นจุดตัดแกน หรือไม่ก็จะเป็นระยะตัดแกน คำว่าจุดตัดแกนแสดงว่าต้องตอบเป็นจุด เป็นจุด x y แต่ถ้าระยะตัดแกนก็คือว่าตัดตัดที่ระยะ x เท่ากับอะไร หรือ y เท่ากับค่าอะไร อ่า อย่างเงี้ย ดูดีๆ ว่าเขาถามจุดตัดหรือระยะตัดเนาะ ตัดแกน x ให้ y เท่ากับศูนย์ แต่ถ้าตัดแกน y ให้ x เท่ากับศูนย์ แล้วเอาค่า x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับศูนย์แล้วไปแทนในสมการเส้นตรงของซะ เหมือนตอนมสามอ่ะเรียนสมการเส้นตรงถูกปะอันที่ห้าก็คือการสร้างสมการเส้นตรงหกระยะห่าง ระหว่างจุดกับเส้น เจ็ดระยะห่างระหว่างเส้น เส้นสองเส้นที่ขนานกันนะนะ ย่อว่าระยะห่างระหว่างเส้น สิ่งที่เขาชอบถามเกี่ยวข้องกับสมการเส้นตรง คือเขาชอบถามความชัน กับจุดตัดแกน x จุดตัดแกน y พวกนี้แหละ เมื่อกี้ตอนที่หาสมการเส้นตรงเนี่ยเราจะตอบในรูปมาตรฐานคือ ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ทุกๆตัวอยู่ฝั่งเดียวกันทั้งหมดที่อีกฝั่งให้เป็นศูนย์โดยที่เอา x ตามด้วย y แล้วก็ตามด้วยตัวเลข แต่รูปแบบเนี้ย รูปแบบเนี้ยมันดูดีอย่างเดียว มันไม่ได้บอกอะไรเรามากเลย แต่อย่างเงี้ย มันจะมีข้อมูลที่บอกได้ทันที ตรงนี้แหละ มันคือ คือความชัน ส่วนตรงเนี้ยมันคือค่าที่ตัดแกน y ว่าตัดแกน y ที่ y เท่ากับเลขอะไร รูปแบบเนี่ย มันคือให้เลขมาตรงๆเลยนะเหมือนพวกคนเล่นหวยอ่ะเฮ้ยหน้าตาสมการนี้ให้เลขเรามาชัดๆเลยเว้ยไม่ต้องมาแปลความอะไรเลยนะเอาเลขสองตัวเนี้ยไปใช้ได้เลยมันมีความหมายในตัวมันเองแต่นี่มันเหมือนบอกว่าโอ้เห็นมันไปฝันนู่นนี่นั่นต้องมาตีความมันอีกกว่าจะได้เลขอะไรสักตัวหนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะการได้ความชันมาปรากฏต้อง เอาสองตัวเนี้ยมาคลิกกันโดยเข้าสูตรอันนี้ หรือจุดตัดแกน y ต้องเอาสองตัวนี้มาคิดกันนะโดยเข้าสูตรอันนี้ซึ่งอันนี้ครูครูไม่สนใจนะ เราจัดรูปเอาง่ายกว่าถ้ามีรูปนี้มาให้นะจัดรูปให้มันเป็นรูปแบบที่หนึ่งเราอ่านค่าเอา เอาสองถึงหก อันนี้จัดแบบนี้ก็ไม่ดีนะ รูปแบบที่จะดีคืออะไรอ่ะมันมันควรจะเป็น x มาก่อนแล้วค่อยมาเป็นตัวเลข ก็คือตรง x เนี่ยมันมีลบสองอยู่ข้างหน้าเนี่ยแสดงว่าไอ้เนี่ยเขาเรียกว่ามาด้วยกันเวลาจะย้ายไปอยู่ตรงไหนก็ต้องไปด้วยกันอย่างเงี้ย ลบสอง x เงี้ยส่วนเจ็ดตัวเนี้ยมันไม่มีเครื่องหมายถ้าไปต่อท้ายเขาตัวเขาไม่มีเครื่องหมายจริงๆตัวเขาเป็นบวกก็ต้องเขียนว่าบวกเจ็ดอย่างเงี้ยแล้วก็ความชัน คือลบสอง ส่วน ระยะ ตัดแกน y ระยะตัด y ก็คือตัดที่แกน y เท่ากับเจ็ด แต่ถ้าเป็นจุดตัดแกน y ถ้าเป็นจุดตัดนะ ก็ต้องเป็นศูนย์ เจ็ด อย่างเงี้ย หรืออย่างเงี้ยรูปแบบนี้ก็ยังไม่เหมาะคืออะไรอ่ะมันควรจะแยกชัดๆแต่ว่ามัน x กับตัวเลขล้วนๆอ่ะฉะนั้นไอ้ตรงห้าเนี่ยก็ต้องไปเป็นสองส่วน ห้า x แล้วก็ลบหนึ่งส่วนห้าแสดงว่าความชันคือสองส่วนห้า ระยะตัดแกน y คือตัวเลขข้างหลัง ถ้าเป็นจุดตัดอ่ะก็เป็นศูนย์ลบหนึ่งส่วนห้า แล้วเนี่ย อันนี้ก็คือคือกันนะข้อสี่คือคือกันแต่พอเป็นข้อห้าปั๊บเนี่ยจัดรูปจะดีกว่าครูไม่ชอบจำสูตร ถ้าเราอยากจะได้รูปแบบสมการเส้นตรงเป็น y เท่ากับ ax บวก b เนี่ย หน้าที่เราเราต้องจัดรูปให้ y มันอยู่ซีกข้างหน้าตัวเดียว ไม่มีเครื่องหมายลบอยู่กับเขาไม่มีตัวเลขอยู่กับเขาฉะนั้นเอาทีละส่วนไอ้ลบห้า y อยู่ตรงนี้ไปแหละ ลบห้า y อยู่ตรงนี้ไปเพราะ y ต้องอยู่ข้างหมายหน้าเท่ากับ แล้วก็ไอ้ สอง x กับบวกหนึ่งแยกไปข้างหลังก็เป็นลบ สอง x แล้วก็ลบหนึ่ง แล้วเอาเอาลบห้าลงไปหารทั้งคู่อ่ะ ก็เป็นลบ สอง x ลบหนึ่งก็หารด้วยลบห้าหารด้วยลบห้า y ก็จะเป็นสองส่วน ห้า x แล้วก็บวกหนึ่งส่วนห้านี่ไงได้แล้ว ความชันคือสองส่วนห้า ระยะตัดแกน y เท่ากับหนึ่งส่วนห้า ถามว่าระยะตัดแกน y มันคืออะไรล่ะ เนาะเหมือนที่เคยนั่นน่ะระยะตัดแกน y คือจริงๆมันคือต้องการจุดตัดนั่นแหละจุดตัดแกน y x เป็นศูนย์นี่ไง x ตัวเนี้ยเป็นศูนย์จุดตัดแกน y x เป็นศูนย์ก้อนมีทั้งก้อนก็เลยเป็นศูนย์ก็ได้ y เท่ากับหนึ่งส่วนห้า ถ้าเอาหนึ่งส่วนห้ามาใช้หนึ่งส่วนห้าความหมายของมันคือมันตัดแกน y ที่ y เท่ากับหนึ่งส่วนห้า แค่นี้แหละ ฉะนั้นรูปแบบของสมการจะมีสองแบบแบบนี้ มันมีตำแหน่งที่มันมีความหมายในตัวมันเอง เราสามารถแปลความแบบคร่าวๆได้ แต่รูปแบบนี้ a x บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ดูดีอย่างเดียว นะแต่ไม่ได้บอกอะไรเลยอยากจะรู้ว่ามีอะไรเป็นยังไงก็จัดเป็นรูปแบบแรกซะ อืมโอเค คำสั่งนี้คือหาความชัน แล้วก็จุดตัดแกน x จุดตัดแกน y บอกถ้าหาความชันเนี่ย มันจะต้องเอา y ให้มันอยู่ ตัวเดียวด้านหน้า ถูกไหม อย่างนั้นน่ะถ้าจะหาความชันนะ เราเก็บไอ้ตัวเนี้ยไว้ข้างหน้าเลยตัวมันเป็นบวกไว้ตรงนี้ดีแล้วก็เป็น สี่ วาย แล้วตัวอื่นๆที่ไม่ที่ไม่เกี่ยวกับ y ไปอยู่ข้างหลังให้หมดเลยก็ย้ายค่าปกติ ห้า x เป็นบวกตัวเขาเป็นบวกก็ต้องย้ายไปเป็นลบ สองมันเป็นลบก็ต้องย้ายไปเป็นบวก แล้วสี่ก็ย้ายไปหารทั้งสองตัว ก็คือ ลบ ห้า x แล้วก็บวกสองเนี่ยเอาสี่ไปหารทั้งคู่เลยนะ ดังนั้น y ก็เท่ากับลบห้าส่วนสี่ x แล้วก็บวกหนึ่งส่วนสอง ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า x ตรงเนี้ยคือความชัน เท่ากับลบห้าส่วนสี่โอเคคำตอบที่หนึ่ง แล้วทีนี้ถ้าเป็น จุดตัดแกน x ให้ y เท่ากับศูนย์ ฉะนั้นตรง ห้า x ยังเป็น ห้า x อยู่เหมือนเดิม แต่ไอ้ตรง y ตรงนี้เป็นศูนย์นะ ก็บวกได้สี่คูณศูนย์แล้วก็ลบสองเท่ากับศูนย์ ไอ้ก้อนนี้ก็เป็นศูนย์เลย ดังนั้นเราก็ย้าย ย้ายลบสองไปอยู่ฝั่งนู้นไปเป็นบวกก่อน แล้วก็ย้ายห้าตามลงไป นี่ไงแล้วเขาพูดถึงจุดตัดนะถ้าเป็นจุดตัดก็คือต้องเอา x มาก่อนนะ จุดมันจะเป็นพิกัด x กับ y x กับ y ฉะนั้น x มาก่อนเขียนว่า x เท่ากับสองส่วนห้า แล้วก็ y เท่ากับศูนย์นี่ โอเคอันนี้คือของตมสาม แล้วถ้าเป็น จุดตัดแกน y ก็คือให้เป็นศูนย์ งั้นตำแหน่งของ x ก็ต้องเป็นศูนย์ส่วนตำแหน่งของ y ก็ค้างไว้เพราะเราอยากจะรู้ไงมันตัดแกน y y ต้องเป็นตัวเลขไง ลบสองเท่ากับศูนย์ก็ ก้อนนี้เป็นศูนย์ นี่ก็ย้ายสองไปข้างหลังก่อน แล้วก็ย้ายสี่ตามไป ออกมาก็กลายเป็นหนึ่งสอง แต่เวลาเขาถามหาจุดถูกไหมถ้าถามหาจุดก็ต้องเอา x มาก่อน x เป็นยังไง x เท่ากับศูนย์ y เป็นไง y เท่ากับหนึ่งสอง โอเคอันนี้คือคำตอบของคำถามที่สองอันนี้คือคำตอบของคำถามที่สาม มันเป็นเรื่องของการจัดรูปเนาะ แล้วถ้าสังเกตเนี่ย รูปแบบที่โจทย์เขาให้มาอย่างเงี้ยนี่ครูจะเรียกว่ารูปแบบสวยงามเฉยๆ มันอยู่บรรทัดเดียวกันหมดเลย มันก็เรียงลำดับ x y แล้วก็ตัวเลขแต่สมการที่มันบอกอะไรเราได้เยอะแยะเลยอ่ะมันจะเป็นสมการอย่างนี้ ซึ่งจริงๆไอ้ความหมายของตัวเลขนะ ตัวเลขตรงเนี้ยมันคือ มันคือความชันส่วนเลขหนึ่งสองเนี่ยมันคือ ตัดแกน y ที่ y เท่ากับหนึ่งส่วนสอง ฉะนั้นตัดแกน y จริงๆไม่ต้องไปนั่งคำนวณใหม่ก็ได้เราจัดรูปอันนี้แล้วเราก็ดูด้านท้ายนั่นแหละเนี่ยคือแล้วก็ตัดแกน y ขนานหรือตั้งฉากเราต้องหาความชันของเส้นตรงเส้นแรก กับความชันของเส้นตรงเส้นที่สอง ถ้ามันขนานกันสองอันนี้ต้องเท่ากัน แต่ถ้ามันตั้งฉาก ความชันของเส้นที่หนึ่งกับความชันของเส้นที่สองมันคูณกันต้องเท่ากับลบหนึ่งหน้าที่เราก็ไปหาความชันของแต่ละเส้นมาแล้วดูซิ เอาง่ายๆคือถ้าจงแสดงว่าเนี่ย สิ่งที่เขาพูดข้างหลังนั้นเป็นจริงเราก็ทำตัวเลขให้ดูว่าอ๋อมันเป็นจริงตามที่เขาว่าจริงๆถ้าจงแสดงว่าแสดงว่าสิ่งที่ข้างหลังเนี่ยมันเป็นจริงตามนั้นเพียงแต่ว่าเราต้องยืนยันความเป็นตัวเลขความชันของเส้นที่หนึ่งกับความชันของเส้นที่สองคูณกันเป็นลบหนึ่งจริงไหมโอเคไอ้อย่างเงี้ยไม่ยาก ถ้าเขามีเส้นตรงสองเส้นที่มันระบุอะไรมาแล้วคือมีสมการเป็นของตัวเองเนี่ย ถ้าเส้นตรงมีอยู่สองเส้นที่บอกค่าของสมการมาให้แล้วก็ถามหาว่ามันขนานกันหรือตั้งฉากกันเนี่ยหน้าที่เราคือไปหาความชันของทั้งสองเส้นนะอย่างข้อเจ็ดสิบสี่เนี่ย จงแสดงว่าเส้นตรง y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกสองขนานกับเส้นตรง สาม เอ็กซ์ ลบ y ลบสี่เท่ากับศูนย์ ดังนั้นถ้าเกี่ยวข้องกับการขนานกันหรือการตั้งฉากกันเนี่ยเราต้องหาความชันของทั้งสองเส้นก่อนซึ่ง ตัวเส้นตรงเบอร์หนึ่งเนี่ย ความชันของเส้นตรงเบอร์หนึ่งบอกได้ตรงๆเลยคือตัวเลขหน้า x แต่ตัว เส้นตรงเบอร์สองเนี่ยเราต้องจัดรูปก่อน คือ y อยู่ตัวเดียวแล้วให้มันเป็นบวก ฉะนั้นลบ y อยู่ฝั่งนี้มันเป็นลบอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น y ซะ ใครไม่ได้ย้ายตามไปก็คือเขียนไว้เหมือนเดิมสลับลองสลับฝั่งดูสิ ความชันของเส้นตรง แอล สอง ก็มีค่าเท่ากับสามเหมือนกัน โอเคนี่ไง ถ้าจงแสดงว่าหมายความว่ามันเป็นจริง แล้วเราจะพิสูจน์ความเป็นจริงได้ยังไง ก็พิสูจน์โดยการใช้ความชัน เพราะเขาถามหาขนาดนั้นหรือเปล่า เนาะ แต่ถ้ามันตั้งฉากกันไหมอ่ะสมมติเส้นตรงเบอร์หนึ่งกับเส้นตรงเบอร์สองเฮ้ยความชันของเส้นตรงเบอร์สองเบอร์นะ ความชันของเส้นตรงเบอร์สองเท่ากับหนึ่งส่วนสองทีนี้เบอร์หนึ่งต้องจัดรูปก่อนไง จัดรูปยังไง ให้ y เนี่ยมันเป็นบวกแล้วอยู่ตัวเดียว ซึ่งตรงนี้มันมันอยู่อยู่แล้ว ก็ค้างไว้ฝั่งนี้แหละ แล้วไอ้ สอง เอ็กซ์ มันก็ต้องย้ายไปไฟข้างหลัง สอง เอ็กซ์ มันเป็นบวกก็ย้ายเป็นลบ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยบวกแปดฉะนั้นความชันเท่ากับ ความชันของเบอร์หนึ่งเท่ากับลบสองคำว่าตั้งฉากกัน ความชันของเส้นหนึ่งคูณกับความชันของเส้นตรงเบอร์ที่สองคูณกันต้องเป็นลบหนึ่งความชันของเบอร์หนึ่งก็คือลบสองความชันของเบอร์สองคือหนึ่งส่วนสองคูณกันเป็นไงตัดตัดออกมาเป็นลบหนึ่งจริงด้วย อย่างหนึ่งของหัวข้อเนี่ยมันจะมีคำว่าจงแสดงว่าเยอะมากเลย ถ้าเจอคำว่าจงแสดงว่านะขอให้รู้เลยว่าสิ่งที่เขาพูดต่อนั้นนะคือจริงแน่ๆพยายามยกตัวอย่างที่มันเป็นจริงสำหรับเงื่อนไขเขาอะถ้าเส้นตรงเส้นที่หนึ่งเนี่ยมันขนานกับเส้นตรงเส้นที่สองแล้วค่า k มีค่าเท่าใดคำว่าเส้นตรงเส้นที่หนึ่งเขาจะบอกมาเป็นลักษณะของสมการ แล้วก็เส้นตรงเส้นที่สองเนี่ยเขาจะบอกโดยการว่าผ่านจุดอะไร เราดูสิ่งของที่เขาให้มาก่อน เส้นตรงเส้นที่หนึ่งให้มาเป็นสมการ ส่วนเส้นตรงที่สองบอกว่าผ่านจุดสองจุดนี้ แต่คีย์จริงๆคืออะไร การขนาน ถ้าเป็นการขนานกันก็ได้ความชันของเส้นตรงแรกกับความชันของเส้นที่สองต้องเท่ากัน แล้วความชันของเส้นตรงเส้นที่หนึ่งเนี่ยในการคิดความชันของเส้นตรงเบอร์ที่หนึ่งเนี่ยเราเริ่มต้นจากสมการ เริ่มต้นจากสมการแล้วจัดรูปให้มันเป็น y เท่ากับ mx บวก b โดยที่ y ต้องอยู่ตัวเดียว แต่มาอันนี้ยังอยู่ตัวเดียวไม่ได้หรอก คือคืออยู่เป็นกลุ่มของ y เนี่ยอยู่ข้างหน้าซะ ตัวอื่นๆที่ไม่มี y ก็ย้ายไปข้างหลังซะ ก็เป็นลบ สาม เอ็กซ์ ลบสี่ แล้วเราก็เอาค่า k ลงไปหารทั้งสองตัว เพื่อให้ y อยู่ตัวเดียว แบบนี้จัดรูปเสร็จแล้ว ความชันของเส้นตรงเบอร์หนึ่งมันก็คือตัวเลขที่อยู่หน้า x ลบสามส่วนด้วย k ส่วนเส้นตรงเบอร์สองเนี่ยจะหาความชันของเขาเนี่ยความชันของเส้นตรงเบอร์สองเนี่ยสูตรเขาคือ y สองลบ y หนึ่งส่วนด้วย x สองลบ x หนึ่ง ครูเอาไอ้ตัวเนี้ยให้มันเป็นเบอร์สองนะ อันนี้เป็นเป็นเบอร์หนึ่งนะ แล้วครูก็จะเอาแทนสูตรแต่นี้ครูจะดูแนวตั้งเลย x กับ y แนวตั้งเลย เพราะมันจะเป็นของเบอร์เดียวกัน ไม่ต้องมาเป็น y สองที y หนึ่งที x สองที x หนึ่งที ดังนั้นถ้าเราดูแนวตั้งเราก็คือดู x กับ y ได้ทันทีเลย x ตัวเนี้ยเป็นตัว x x ก็ต้องอยู่ข้างล่าง ไอ้ตัวนี้เป็นตัว y y ก็ต้องอยู่ข้างบน ลบตามสูตร อันนี้ก็จะเป็นของเบอร์หนึ่ง x x ก็ต้องอยู่ข้างล่าง y หนึ่งก็ต้องอยู่ข้างบน นั้นออกมาเป็นเลขอะไร ข้างบนก็จะกลายเป็นลบหนึ่ง ข้างล่างจะกลายเป็นสี่ลบด้วยลบสองเป็นสี่บวกสอง สี่บวกสองก็กลายเป็นหก แล้วทีนี้ถ้าเป็นขนานกันแสดงว่าความชันจากเส้นหนึ่งกับความชันจากเส้นสองต้องเท่ากัน ฉะนั้นเริ่มต้นด้วยความชัน จากเส้นหนึ่งเท่ากับความชันจากเส้นสอง เส้นหนึ่งความชันลบสามส่วน k จากตรงนี้ ส่วนความชันของเส้นสองคือตรงนี้ ลบหนึ่งส่วนหก พอดูตัวแปรเนี่ย ตัวแปรอยู่ล่างเดี๋ยวต้องคูณไขว้เนาะ แต่ก่อนที่จะไปไปคูณไขว้เนี่ย ให้คูณด้วยลบหนึ่ง ทั้งสองฝั่งก่อน การคูณด้วยลบหนึ่งก็จะทำให้ตัวเครื่องหมายลบของทั้งสมการเนี่ย หายไป สามส่วน k เท่ากับหนึ่งส่วนหก แล้วเนี่ยค่อยคูณไขว้ หกคูณสามเอาเขียนนี้ก่อนหกคูณสามก็เท่ากับ k คูณหนึ่งเพราะฉะนั้น k ก็คือหก สามสิบแปด ต่อ เริ่มแรกเกี่ยวข้องกับขนานหรือตั้งฉากเนี่ย เขาจะบอกมาให้ครบๆ เราก็หาความชันของแต่ละอันได้ แต่พอเป็นลักษณะนี้ก็คือว่าเส้นที่หนึ่งเนี่ยให้มาไม่ครบ ถ้าสมมติสิ่งของเนี่ยให้รายละเอียดมาไม่ครบ นะ มันจะมีลักษณะเริ่มต้นของบรรทัดที่หนึ่งเนี่ย คือการขนานกันเนี่ย ความชันเส้นหนึ่งกับความชันเส้นสอง เท่ากัน แล้วมันจะมีสิ่งของข้างใดข้างหนึ่งที่ค่าของมันไม่ครบ ก็แทนเข้าไปแล้วจะเป็นการแก้สมการต่อ อันนี้ก็แนวคล้ายกัน ก็คือมีเส้นตรงเส้นที่หนึ่งบอกใบ้มาเป็นสมการ ก็เส้นตรงที่หนึ่งตั้งฉากกับเส้นตรงที่ผ่านจุด เนี่ยเส้นตรงที่ผ่านจุดก็คือเส้นตรงเบอร์สอง ทีนี้มันตั้งฉากกันเนี่ย จะเกี่ยวข้องกับอะไร เกี่ยวข้องกับความชัน ก็ความชันเส้นหนึ่งกับความชันเส้นสอง ถ้ามันตั้งฉากกันคูณกันต้องเป็นลบหนึ่ง ฉะนั้นจริงๆตรงเนี้ยคือบรรทัดแรก เอาง่ายคือถ้ามันมีคำว่าตั้งฉากไปหามาเลย ความชันของอันแรกกับความชันของที่สองเป็นยังไง ความชันของอันแรกนี่คือคือบอกใบ้มาเป็นลักษณะของสมการ ถ้าเป็นสมการเราก็ต้องจัดรูป จัดรูปให้เป็น y เท่ากับ mx บวก b ฉะนั้นจาก x ลบ สอง ay บวก หนึ่ง เท่ากับศูนย์เนี่ย ถ้าครูใช้หลักการคือว่าเราจะต้องจับให้กลุ่มของ y เป็นบวก กลุ่มของ y เป็นลบยังไม่ work ครูก็ย้ายไปข้างหลังเลยนะ จะเป็นกลุ่มของ y เนี่ยที่มี y เป็นบวกแล้ว แล้วก็เหลือตัวที่ไม่ได้ย้ายไปก็คือ x บวกหนึ่ง แล้วเดี๋ยวครูก็อยากจะให้ y อยู่ตัวเดียวนะ เอาสลับฝั่งกันก่อนจะได้สบายตา ถ้าอยากให้ y อยู่ตัวเดียวแสดงว่า สอง เอ ต้องย้าย แล้ว สอง เอ ย้ายไปไปทำอะไร คูณอยู่ต้องย้ายไปหารเป็นหนึ่งส่วนด้วย สอง เอ คูณกับ x ส่วนนี้ก็คือบวกหนึ่งส่วน สอง เอ และตัวเลขนี้แหละมันคือความชัน ความชันของเส้นตรงเบอร์หนึ่งก็เท่ากับหนึ่งส่วน สอง เอ ก็หมดธุระกับสมการนี้แล้ว ทีนี้มาดูเส้นตรงที่ผ่านจุดสองจุดหาความชันได้ ซึ่งความชันของเส้นตรงเบอร์สองเนี่ยเกิดจากจุดสองจุดก็ y สองลบ y หนึ่งส่วนด้วย x สองลบ x หนึ่ง ครูให้อันเนี้ย ให้เนี่ยเป็นเบอร์ x สอง y สองแล้วนี่เป็น x หนึ่ง y หนึ่ง ถ้าอย่างนั้นหนึ่งกับลบห้า หนึ่งเป็นค่าของ x จะอยู่ข้างหน้าอย่างนี้นะ เบอร์สองจะอยู่ข้างหน้านะ ฉะนั้นหนึ่งเป็นค่าของ x x ต้องอยู่ข้างล่าง y สองก็คือลบห้าลบห้าก็อยู่ข้างบน ลบตามสูตร แล้วมาดู x หนึ่ง y หนึ่งก็ x ต้องอยู่ข้างล่าง y ต้องอยู่ข้างบนแบบนี้ ก็จะกลายเป็นลบแปดแล้วก็หนึ่งบวกหนึ่งก็กลายเป็นสอง ก็เท่ากับลบสี่ ความชันของเบอร์สองคือ ลบสี่ความชันของเบอร์หนึ่งก็คือหนึ่งส่วน สอง เอ โอเคถ้าเจอเส้นตรงสองเส้นตั้งฉากกันเนี่ยแนวคิดบนกรอบต้องมาก่อน เพียงแต่ว่า สิ่งที่เขาให้มาเนี่ยมันพร้อมที่จะคำนวณได้ไหมหรืออ่านค่าได้เลยไหม เพราะสิ่งที่เราต้องการได้มาแล้วโอเคอ่าฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องของการแก้สมการ เงื่อนไขในการแก้สมการเนี่ยมันจะอยู่ที่ ความชันของเส้นที่หนึ่งคูณกับความชันของเส้นที่สองเนี่ยมันจะต้องเท่ากับลบหนึ่ง เราก็แทนค่าสิเส้นหนึ่งความชันเท่าไหร่ เส้นสองความชันเท่าไหร่ แต่ต้องลบหนึ่งนะ ตัดก่อนตัดก่อนตัดก่อน ก็จะกลายเป็นลบเป็นเป็นสองส่วน a เท่ากับลบหนึ่ง ก็ใช้วิธีการไอ้ตัวส่วนอยู่ข้างล่างไม่ work หรอกย้ายขึ้นไปคูณข้างบนจ้าก็จะกลายเป็นลบ a เท่ากับลบสอง จากนั้นก็คูณด้วยลบหนึ่งทั้งสองฝั่งก็ได้เป็น a เท่ากับสอง นี่ก็คือคำตอบ